ทุกๆคนทราบไหมคะว่าการดื่มกาแฟดำผสมน้ำมะนาวนั้นจะช่วยในเรื่องของการขยายหลอดเลือดต้านไมเกรนได้ชั้นเยี่ยมเลยค่ะ และสิ่งสำคัญคือช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกาย ช่วยระบบการเผาผลาญให้ดียิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราควรไม่ใช้น้ำตาลนะคะ ถ้าใครที่ต้องการความหวานแนะนำให้ใช้เป็นน้ำผึ้งแทนค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายนะคะ ควรดื่มอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยทุกวัน วันละ สองถึงสาม แก้วได้เลยค่ะ และประโยชน์ที่เราได้ในการดื่มกาแฟดำผสมน้ำมะนาว ได้รับวิตามินซีมากขึ้นค่ะ ช่วยเพิ่มระดับปริมาณวิตามินซีในร่างกายนั่นเอง